คือหลายคนชอบบอกว่า ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ มันก็จริงแหละ โดยส่วนตัวก็คิดว่าจริงแหละ แต่ถ้ามันไม่สวยงามอ่ะ ถ้ามันยังมืดมืดมนมนอยู่เหมือนเดิมล่ะ แล้วชีวิตเราจะไปยังไงต่อ เราต้องสร้างความหวังความฝันด้วยตัวเอง อย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะมีฝนหรือไม่มีฝนก็ตาม มีฝนเราก็ลุยกันต่อไป ไม่มีฝนก็เจอแดด ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของมัน เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไปนี่แหละ ทำมันให้เต็มที่ ลุยไปให้สุด อย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆ